คุณอยู่กับเราที่ซุปเปอร์ซับเพจกีฬาอันดับหนึ่งจากท้ายตาราง เป็นอีกครั้งที่อูไน เอเมรี่ทำผลงานขั้นเทพ พาบียาร์เรอัลเข้าชิงถ้วยยูโรปาลีก และนับเป็นครั้งที่ 5 ที่เอเมรี่พาลูกทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยบทสรุป 4 ครั้งก่อนหน้านี้เอเมรี่คว้าถ้วยยูโรปาลีกมาครองได้ถึง 3 ครั้งกับเซบีย่าและพลาดท่าพ่าย 1 ครั้ง เมื่อยังรับบทกุนซือไอ้ปืนใหญ่ arsenal ทำให้อูไน เอเมรี่เป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จในถ้วยยูโรปาลีกมากที่สุดร่วมกับอิลแทบโจวานนี่ ตาปาโตนี่ที่เคยพาลูกทีมคว้าแชมป์ได้ 3 สมัยเท่ากัน แต่ก็มีบางสิ่งที่เอามาขิงเพื่อเสริมความเป็นคิงให้กับน้าโลกิยิ่งใหญ่กว่าลุงอิลแทบคืออูไน เอเมรี่เป็นกุนซือรายเดียวที่คว้าแชมป์ได้ 3 สมัยซ้อน และหากครั้งนี้อูไน เอเมรี่สามารถพาลูกทีมคว้าแชมป์ได้ เอเมรี่จะนั่งแท่นตำแหน่งยูโรป้าคิงแต่เพียงผู้เดียว ด้วยสถิติพาลูกทีมคว้าแชมป์รวม 4 สมัย และเป็นกุนซือรายแรกที่คว้าถ้วยแชมป์รางวัลระดับเมเจอร์มาให้กับเยลโล่ซับมารีนบียาร์เรอัลนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาเกือบ 100 ปี จับตาดูกันครับว่าอูไน เอเมรี่จะเสกแชมป์แรกให้กับบียาร์เรอัลพร้อมสถาปนาตัวเองไปเป็นยูโรป้าคิงแต่เพียงผู้เดียวได้หรือไม่ โดยนัดนี้มีขึ้นในคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสเวลาตี 2แบ็กบอลประตูหลัง รายงานจบ.